มาดูครับเที่ยวนี้ครับท่านผู้ชม มาดูสิว่าการชิงอันดับ3ครับท่านผู้ชม เจ้าย่ามณีนาวากับพรพิชิตนาวาครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับดูครับเที่ยวนี้
เที่ยวเดียว
เอาละครับเป็นเที่ยวเดียวจบท่านผู้ชมออกมาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูเรือเที่ยวนี้เป็นเรือประเภท 40 ใบพายทั่วไปก็ท่านผู้ชมมาดูเจ้าย่ามณีนาวาในร่องน้ำสีแดงพรพิชิตนาวาในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาแบบสะเดิดสะเดิดแล้วตอนนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายพายต่อไปใครจะไปใครจะอยู่มาดูซิว่าพรพิชิตนาวากับเจ้ายี่มณีนาวาใครจะไปดูดีๆครับใส่กันมาแบบน้ำแตกสาดซาเส้นเด่นกระจายกลายเป็นหมอกไม่มีใครยอมใครแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละวะครับมาดูกันเที่ยวนี้บอกว่าขอเที่ยวเดียวนี่แหละครับว่าจะรู้ซะบ้างว่าสิงห์เหนือเสือใต้มาเจอกันแต่ว่าแข่งเรือแข่งได้ครับแข่งบุญวาสนาจะไปแข่งกันเริ่มอัดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มสับเริ่มไปเริ่มเคาะกันมาแล้วว่ายังไงน้ำแตกกระเซ็นมันไฟเหมือนกับหนอกไฟเมืองเลยเริ่มคู่กี้โสสีว่ายังไงเจ้าย่าพรพิชิตจะหนีได้หรือไม่ได
เอาละครั้บดูไกลๆหัวไวๆตอนนี้พรพิชิตนาวาเริ่มขยับนิดๆแล้วเริ่มขยับหน่อยๆว่ายังไงเจ้าย่าเริ่มเคาะเริ่มเคาะเอาแล้วไกวเหลือเสดอขึ้นมาเจ้าย่าพยายามขยับปีมาเจ้าว่าปีมาเจ้าย่าปีมาพรพิชิตนาวาขยับนี่พรพิชิตนาวาขยับนี่ขยับนี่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 แบบไม่คิดชีวิตแล้วจ้า
เอาละเว้ยหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสั่งสับยับใบพายเข้ามาแล้วท่านผู้ชมเอาละเว้ยเอาละวะเจ้ายาว่ายังไงพรพิชิตเริ่มเหลื่อมล้ำมาแล้วตอนนี้เจ้ายาจะปล่อยให้พรพิชิตหนีได้หรือไม่ได้มาดูครับเจ้ายาเริ่มขยับจับใบพายขึ้นมาแล้วตอนนี้ดูสิครับพี่น้องคู่ขี้สูสีกันซะเหลือเกินเอาละเว้ยเอาละวะ
เอามาถึงตรงนี้เจ้าอยากก็เริ่มจะบอกว่าพี่มาจากแดนไกลสำหรับน้องวันนี้สู้ตายถวายชีวิตได้เท่านี้ก็ผู้อกภูมิใจแล้วพี่น้องชาวกูวาปีให้กำลังลงแรงใจแล้วก็ปล่อยเรือไหล หวด
สุดท้ายก็พรวด
รวดเข้า
เข้าเส้น
เข้าเส้นชั
เส้นชัย
ชัย
ย
โอ้ก็ขอขอบคุณเรือทั้งสองลำครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอุดร ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มกาฬสินธุ์ครับสู้กันยิบตาทีเดียว
ครับทางคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้คือเรือล่องน้ำแดงพรพิชิตนาวาเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้ครับล่องน้ำน้ำเงินนะครับขออภัย